อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาดูไอเทมสวมใส่ของสาย Guardian กับ Light กันบ้างนะครับผมสำหรับคลาส Guardian เนี่ยจะมีอยู่ สอง สายนะครับ นั่นก็คือสายแท้งกับสายสะท้อน ส่วนคลาส Light เนี่ยก็จะมีเป็นสายแท้งกับสายตีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาวุธกันก่อนเลยละกันอ่ะสำหรับอาวุธ เอส เอส อาร์ Tier หนึ่งนะครับก็จะเป็นโลซาเพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับค่าบล็อก สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมไออาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับสายแท้งเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อมาก็จะเป็น Emerald Heart นะครับเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มค่า Reflect หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับสายแท้งที่จะบิวเป็นแนวสะท้อนนะครับผมก็ตัวละครอย่างคามิลนะครับที่เหมาะสำหรับใส่ไอเทมชิ้นนี้อ่าไอเทมอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นของตัวละครคลาส Light นะครับผมมี Wing เพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยจะลด Attack ของเป้าหมายลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับตัวละครคลาส Light ที่เป็นสายทำ damage นะครับตัวละครอย่างฟีบี้หรือบลุกเพราะเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครนั่นเองอ่ะขยับกันมาที่ เอส เอส อาร์ Tier สอง กันบ้างนะครับ ไอเทมชิ้นแรกก็จะเป็น Tiefling นะครับ ป้องกันความเสียหายถึงตายหนึ่งครั้งและเมื่อทำงานเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี ให้ สามเปอร์เซ็นต์นะครับทำงานครั้งเดียวต่อการต่อสู้ อาวุธชิ้นนี้ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยได้passive กันตายเหมือนกับของลิเอะนะครับผม เหมาะใส่ให้กับตัวละครคลาส Light เช่นตัวละครอย่างอาร์มอนมากกว่าคลาส Guardian นะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันแทบไม่เพิ่มความอึดเลย เน้นเอาตัวรอดอย่างเดียวนะครับส่วนไอเทมชิ้นถัดมาก็จะเป็น Scroll of Life นะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดให้ สองเปอร์เซ็นต์เมื่อกำจัดศัตรูด้วยการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมอ่าไอเทมชิ้นนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับตัวละครสายแทงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเหลือเยอะๆ แล้วเราไม่มีอุปกรณ์ชิ้นอื่นเนี่ย ก็ใส่ไอเทมชิ้นนี้แทนได้ จะเหมาะใส่ให้กับตัวละครแทงตีแรงๆ เช่นพวกคิรายากับเซเลน่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากปั้นสายแท้งเป็นแนวสายโจมตีนั่นเองนะครับผมอ่ะขยับกันมาที่ เอส อาร์ Tier หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไอเทม White Queen เพิ่ม Block Damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่ไม่มีไอเทม เอส เอส อาร์ ชิ้นอื่น หรือว่าอ่า เอส เอส อาร์ ชิ้นอื่นเนี่ยดาวไม่ค่อยเยอะนะครับไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เหมาะมาก ใส่แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ ส่วน เอส อาร์ Tier สอง นะครับ ก็จะเป็น Shield of Oath กับ Sword of Oath นะครับ ก็เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลือกใส่เอานะครับไอเทมสามชิ้นนี้ใส่ได้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยใส่ White Queen ดีกว่านะครับ มันเพิ่มความอึดมากกว่าเนาะอ่ะขยับกันมาที่ชุดเกราะกันบ้างไอเทม เอส เอส อาร์ Tier หนึ่งเนี่ยก็จะมี Sandstorm Shirt นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เป้าหมายติด stun เป็นเวลา หนึ่ง turn ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเน้นดวงพอสมควรนะครับ เพราะว่าโอกาสติด stun เนี่ยมันค่อนข้างต่ำ แต่ว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดไปดาวสูงๆแล้วเนี่ยโอกาสติดมันจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรแหละ แล้วก็ถ้าติดขึ้นมาเนี่ยมันแทบจะพลิกเกมได้เลยนะครับอ่าไอเทมชิ้นถัดมาก็จะเป็น Azure Armor ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งไอค่า Defense ที่มันเพิ่มเนี่ยมันสามารถซ้อนทับกันได้ ห้า ครั้ง เรียกได้ว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เพิ่มความอึดที่สุดในบรรดาชุดเกราะทั้งหมดเลยนะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Gentleman Poise เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Reflect Rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้ง่ายๆสำหรับตัวละครสายสะท้อนนะครับผม ส่วนขยับกันมาที่ เอส เอส อาร์ Tier สอง นะครับ ก็จะเป็น Queen Armor เมื่อมี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่ม Defense สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Key Protector เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์และก็ Recovery Rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่าส่วน เอส อาร์ Tier หนึ่ง ก็จะเป็น Night Oath Armor นะครับ เมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม Damage Resistance Rate บวก สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ส่วน เอส อาร์ Tier สอง ก็จะเป็น Scholar Robe หรือ Warrior Armor นั่นเองที่เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับเพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เรามาต่อในส่วนของรองเท้ากันบ้าง เอส อาร์ Tier หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น Night Dress Boot เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับค่า Block Rate สองเปอร์เซ็นต์อีกอันก็จะเป็นโกะนะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจบทุก action เนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี ให้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับ ไอเทมสองชิ้นนี้เป็นรองเท้าที่เสริมความถึกที่ยอดเยี่ยมมาก สามารถใส่ให้กับตัวละคร tank หรือ Light ตัวไหนก็ได้นะครับอ่าส่วน เอส เอส อาร์ Tier สอง นะครับ ก็จะเป็น Boot of Peace เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อจบทุก action เนี่ย จะเพิ่ม Defense ให้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์สะสมได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ไอ้เจ้า Defense ที่เพิ่มขึ้นมา ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ต้องเสียเวลาเก็บ stack สักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเก็บครบแล้วเนี่ย จะเป็นรองเท้าที่เพิ่ม Defense เยอะกว่ารองเท้าชิ้นอื่นๆนะครับส่วน เอส อาร์ Tier หนึ่ง เนี่ย ก็จะเป็น Pharaoh Boot เมื่อจบทุก action มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม Block Rate สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn แล้วก็ tier สอง ก็จะเป็น Gentleman Compliment เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ Night Grief นะครับ เพิ่ม Defense หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือหมวดของเครื่องประดับนั่นเองอ่าสำหรับ เอส เอส อาร์ Tier หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น Jewel Crown เพิ่มบล็อก หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเมื่อติดบล็อกเนี่ยจะฟื้นฟูเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับผม ไอเทมชิ้นนี้เป็นสุดยอดเครื่องประดับสำหรับสายแท้งเลยนะครับ และเป็นเครื่องประดับชิ้นเดียวนะครับที่ผมแนะนำให้ใส่สำหรับตัวละครสายแท้งส่วนไอเทมชิ้นที่เหลือนะครับจะเป็นไอเทมสำหรับตัวละคร Light นะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็น Phoenix Eye Glasses ที่จะเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มโอกาสใช้ Special Skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็ Sapphire Hairpin นะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่ใช้ Special Skill เนี่ย จะเพิ่มโอกาสใช้งาน Special Skill ครั้งถัดไปอีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าไอเทมสองชิ้นนี้นะครับ ก็จะเหมาะมากสำหรับตัวละคร class Light เพราะว่าถ้าเกิดตัวละคร class Light มันอัพดาวเต็มหมดแล้วเนี่ย เวลาใช้ Special Skill นะครับ ส่วนใหญ่ตัวละครคลาสนี้จะมี buff ให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับผม หรือว่า อ่าเป็น buff สำหรับตัวเองนั่นเอง ส่วน เอส เอส อาร์ Tier สอง นะครับ ก็จะเป็น Hero Scarf เพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์และทุก Action เนี่ยจะสุ่มเพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนเรา หนึ่ง ตัวเป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับผม ก็จะเหมาะใส่ให้กับตัวละคร class Light ที่เอาไว้ buff ตัวละครในทีมนะครับผม เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ส่วน เอส อาร์ Tier หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Royal Cloak เมื่อโดนโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ buff เกราะนะครับ เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี เป็นเวลา สอง turn ไอ้เจ้า buff นี้เนี่ยมันไม่สามารถซ้อนทับกันได้ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เพิ่มความอึดให้กับตัวละคร อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Ghost Lamp นะครับ เพิ่ม Reflect Rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เอาไว้ใส่ให้กับตัวละครที่เป็นแนวสายสะท้อนนะครับ ส่วน tier สองเนี่ยก็จะเป็น Glory Medal เพิ่ม Block Rate สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Blessing of Sand เพิ่มโอกาสใช้งาน Special Skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าและนั่นก็เป็นไอเทมทั้งหมดที่ผมแนะนำสำหรับคลาส Guardian กับคลาส Light นะครับ ทุกท่านมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับตัวละครคลาส Summoner เนี่ยผมขอค้างไว้ก่อนนะครับ หรือว่าผมอาจจะเปลี่ยนไปทำเป็นแนวรีวิวตัวละครไปเลย เพราะว่าไอ้คลาสนี้เนี่ยมันมีตัวละครค่อนข้างน้อย แล้วก็อีกอย่างคือแต่ละตัวเนี่ยไอ้วิธีการใช้งานมันไม่เหมือนกันนะครับ ของที่ใส่มันก็จะอาจจะแตกต่างกันสักนิดนึง ผมยังไม่ชัวร์นะครับในส่วนนี้พอดีเป็นคลาสที่ผมไม่เคยใช้เลยนะครับ อ่ะก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ